สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 24 เดือน 7 ปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผม สินค้าที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้สิจัดส่งในวันเสาร์ ที่ 25 เดือน 7 ปี 63 ครับผม นี่ฮะ ส่วนสินค้าที่สิไปถึงมือท่านนี่สิถึงวันที่ 29 30ครับผมเป็นวันพุธวันพฤหัส เพราะว่าวันจันทร์วันอังคารนี่เป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์ครับผม ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว แจ้งให้ลูกค้าได้ทราบ กันทุกคนครับผมเพราะว่าทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ สิได้จัดส่งสินค้าในตอนเสาร์วันเสาร์ นี่ครับผม ก็สิถึงมือท่านวันพุธวันพฤหัสครับผมบางท่านอาจจะ รอรับวันจันทร์วันอังคารทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ลืมแจ้งให้ทราบครับผมก็อยาก มารีวิวแจ้งให้ทราบทุกท่านครับผมท่านที่สั่งสินค้ากับค่ายเซียนคลื่นมาในวัน พฤหัสวันศุกร์ครับผมทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งในรอบวันเสาร์ตอนเช้า ก็สินค้าก็สิถึงวันพุธพฤหัสครับผมนะครับก็เป็นรายละเอียด ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาแจ้งให้ได้ทราบเนาะครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดโปรก็เป็นชุดดักนกกวัก ครับผม นี่ฮะ เป็นโปรชุดดักนกกวักแล้วก็สิมารีวิวรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผม นี่ครับ นี่ฮะรายละเอียดสินค้าอยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผมนี่เป็นโปรชุดดักนกกวัก รายละเอียดสินค้าเดี๋ยวทางค่ายเซียนคลื่นสิพาทุกๆท่านมาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันไกลๆเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับผมโปรชุดดักนกกวัก 1,200 บาทครับผม ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD คือ ลูกค้าที่สนใจก็ รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านเลยครับผม 1,200 บาทนี่ครับเป็นบริการจัดเก็บปลายทางคิด ค่าบริการรวมส่งแล้วครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านได้เลย 1,200 บาท 1,200 บาทได้หยังแหน่เดี๋ยวค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ มารีวิวให้ได้ชมกันครับผม เอาชิ้นแรกเลยครับผมชิ้นแรกก็คือนี่ฮะ คลื่นแขวน 41 บวงครับผมคลื่นแขวน 41 บวงแบบหมุนได้พร้อมลังเก็บ นี่ฮะกระดิ่ง 2 อันพร้อมด้วย memory ลำโพง หุ่นยางนกกวักครับผม นี่ฮะ คือเป็นสินค้าที่ นี่ฮะ ถึงมือท่านนี่ก็พร้อมใช้งานได้เลยครับผมเป็นชุดดักนกกวัก เป็นโปรพิเศษครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดให้พี่ให้น้องกันครับผมเป็นคลื่นแขวน41บวง มีความยาวอยู่ที่4 เมตรกว่าครับผมนี่ฮะ หรือท่านที่อยากสั่งซื้อแยกชิ้นทางค่ายเซียนคลื่นมีบริการครับผมเดี๋ยวมาแจกให้ได้ทราบเลยครับ นี่ฮะคลื่นแขวน41บวงพร้อมลังเก็บแถมกระดิ่งรวมส่ง400 บาทครับผม ก็เป็นราคาเบาๆครับผมราคากันเองหรืออยากสั่งซื้อลำโพง memory หรือว่าหุ่นยางนกกวักอะทักกันเข้ามาได้ครับผมนี่ครับ สินค้าครับมีพร้อมส่งครับผมว่าที่เป็นคลื่นผีเสื้อนี่ฮะคลื่นแขวน นี่ฮะรายละเอียดสินค้าของค่ายเซียนคลื่นก็ตามภาพข้างหน้าที่เห็นเลยครับผมสำหรับท่านที่ เขาชมที่ติดตามหาอยู่ก็เบิ่งรายละเอียด ความชัดเจนครับผมนี่ฮะ เบิ่งรายละเอียดความชัดเจนสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นลูกค้าสุรินทร์ครับผมสุรินทร์นำกันอยู่จอมพระ ก็เป็น ชุดดักนกอีลุ่มครับผมรายละเอียดก่อนจัดส่งก็ เบิ่งกันได้ครับผมนี่ฮะเนื้องานความชัดเจนเบิ่งกันได้ตามภาพครับ ส่วนชุดดักนกกวักนี่ฮะ มีกันหลายชุดครับผมมื้อนี้ก็ สิได้จัดส่งให้ลูกค้าก็ มีอยู่7ชุดครับผมสำหรับชุดดักนกกวัก มีอยู่7ชุด กับลูกค้าที่ สั่งกับค่ายเซียนคลื่นเข้ามาก็ประมาณวันพุธพฤหัสเด้อครับผมสินค้าสิถึง เพราะว่าติดวันหยุดชดเชยสงกรานต์นะฮะทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ลืมแจ้งให้ทราบ ก็ขอแจ้งให้ทราบกันตอนนี้เลยครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามา นี่ฮะเบิ่งรายละเอียดสินค้าใดครับผมเนื้องานความชัดเจนรายละเอียด เป็นคลื่นแขวน41บวงครับ นี่ฮะเนื้องานรายละเอียดสินค้าหุ่นยางนกกวักครับผม แต่บ่แตกต่างกันกับผมเนื้องานเนี่ยรูปทรงยื่นห้อง นี่ฮะ เหมือนกันทุกตัวครับผม ตัวนี้ก็เป็นของตัวแทนจำหน่ายมันกับผมหุ่นยางนกกวักคืนแขวนลังเก็บ หรือว่าที่เป็น คืนผีเสื้อครับผม15ลัก30บวง ตัวนี้ก็เป็นชุดโป้ครับผมสำหรับท่านที่มองหาก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมเป็นคืนผีเสื้อ15ลัก30บวงพร้อมลังเก็บ นะฮะสายนาก็ต่อแบบหลอกครับผม ท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับผมนี่ฮะ ตอนนี้ก็ จัดแพ็กกันไปหลายกล่องแล้วครับผมก็อยากมาแจ้งให้ได้ทราบสำหรับ ลูกค้าที่สั่งเข้ามาครับผมสินค้าก็สิถึงประมาณวันพุธพฤหัสนี่ฮะ บางท่านอาจสิรอนานเพราะว่าบ่ฮู้วันหยุด ผมเองก็เพิ่งฮู้ครับผมก็เลย ได้มารีวิวแจ้งให้ได้ทราบครับผมนี่ฮะ หุ่นยางนกกวักตอนนี้ก็เหลืออยู่ 4 ชุดครับผม เหลืออยู่ 4 ชุด นะฮะ นี่อยู่ข้างหน้าท่านเหลืออยู่ 4 ชุดครับผม เดี๋ยว นกกวักชุดใหม่เสร็จเดี๋ยวสิมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบครับผมสำหรับท่านที่สนใจชุดดักนกกวักอะ ทักเข้ามาสั่งได้ครับผม นี่ฮะก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆ ในวันที่ 24 เดือน 7 ปี 63 ครับผม สำหรับท่านที่สิติดต่อค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็เข้ามาทางเฟซทางไลน์ได้ครับผม หรือสิโทรก็นี่ฮะ 0870069936 ครับผม อีกเบอร์ก็ 0927635570 นี่ครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับสำหรับท่านที่ อยากโทรเข้ามาคุยรายละเอียดสินค้าครับผม นี่ครับเป็นรายละเอียด สินค้าของค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ทักเข้ามาคุยมาสอบถามรายละเอียดก่อนจัดส่งครับผมนี่ฮะเบอร์ติดต่อก็อยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผม นี่ก็เป็นรายละเอียดสั้นๆใหม่ๆในวันที่ 24 ก็ฝากพี่ๆน้องๆบอกต่อๆไปนำกับผมสำหรับท่านที่ สั่งเข้ามากะตามที่ค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้แจ้งให้ทราบนะครับผมสินค้าสิถึงประมาณวันพุธพฤหัส ก็เป็นรายละเอียดสั้นๆก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ